ุรายการโดยปตทพลังที่ยั่งยืน PTT g l o b o l c h e m i c ิครโรงพยาบาลวิภาวดีเรือสำรานเจ้าพยาครูสถ้าคุณผู้ชมนะครับเป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นกีฬาและเคยเล่นกีฬาจนรู้สึกว่าดวงตาได้รับการกระทบกระเทือนเป็นผู้ที่มีสายตาสั้นนอนในที่ที่มีแสงไฟสว่างจ้ากระทั่งจนหลับไปเลยหรือมีอายุเริ่มเข้าเลขสจนนำหน้าเลข5เลข6กันแล้วนะครับ ถ้าคุณฟังแล้วพยักหน้างเงึกเเลยว่าฉันเองค่ะผมเองครับรู้ไหมครับว่าคุณกำลังเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรควุ้นในตาเสื่อมได้นะครับไม่ได้ขู่นะครับเพราะว่าจากสถิติในประเทศไทยเนี่ยนะครับเขาพบว่ามีผู้เป็นโรควุ้นในลูกตาเสื่อมมากถึง14ล้านคนทีเดียวครับและวันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้กัน ภาวะวุ้นในตาเสื่อมในด็อกเตอร์วาริตีบายโรงพยาบาลวิภาวดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับด็อกเตอร์วาริตีบายโรงพยาบาลวิภาวดีนะครับกับผมอันพงแนุณผลิตน,นะฮะเจอกันแบบนี้ครับเริ่มต้นเมื่อสักครู่คุยกันมาเรื่อยๆเห็นไหมครับว่าสายตาและการมองเห็นเป็นเรื่องที่สําคัญยิ่งใหญ่ขนาดไหน ลองไปจัดอันดับนะครับสอบถามกันได้เลยฮะให้เรียงลาดับความสําคัญของอวัยวะของคนเราเนี่ยครับแน่นอนทุกอวัยวะสําคัญหมดแต่ผมเชื่อว่าถ้าต้องเรียงลาดับจริงๆดวงตาอยู่ในดับต้นๆเผอเป็นอันดับแรกๆเลยด้วยซ้ำนะครับแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการดูทีวีทํางานคอมพิวเตอร์หรือแม้แต่ปัจจุบันแน่นอนเลยนะฮะโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเล่นแชทเล่นไลน์เล่น What s a p p เล่นเกมอะไรกันสารพัดนะครับเราใช้สายตากันเยอะมาก และหลายครั้งมันเป็นโทษแล้วก็เป็นผลที่ทำให้สายตาของเราเนี่ยเสื่อมลงจนถึงขั้นเป็นปัญหาแบบที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงภาวะหนึ่งนะครับซึ่งทำให้เกิดความเสี่ยงทำให้บุนในดวงตาของเราเสื่อมฟังดูน่ากลัวมากทีเดียวมันน่ากลัวอย่างที่เราคิดหรือมันน่ากลัวกว่าที่เราคิดอย่าอยู่เฉยนะฮะวันนี้ ต้องอยู่ด้วยกันทราบแล้วจะได้ปรับและเปลี่ยนพฤติกรรมไปพร้อมๆกันกับแพทย์ผู้ชี่ยวชาญของโรงพยาบาลวิภาวดีแห่งนี้รวมถึงนะครับในช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วง health tips นะครับเรามีอาหารที่บำรุงสายตาม,มาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนนะครับถ้าดูผ้าตัดขวาประมาณนี้นะฮะมันจะมีกระจกตากระเลนตาร<ๆ>วมแสงไปโฟกัสที่จอตาตาเหมือนเลนกล้องกับซูนกล้องนะครับแต่ข้างในเนี้ยบางอย่างมันเป็นประโยชน์กับดวงตามากกว่าบางอย่าง แต่ว่าไอ้บางอย่างที่ว่านี่คืออะไรบ้างอาหารอะไรเป็นประโยชน์ต่อสายตาต่อ,ตอดวงตาของเราไปดูกันเลยครับ กลับมาแล้วนะครับแล้วก็พร้อมกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญครับที่จะมาคุยกันถึงเรื่องนี้แหละครับเรื่องของวุ้นในตาของเราที่มันมีปัญหาหรือว่าเสื่อมสภาพมันไปนครับมันฟังดูน่ากลัวมากเลยครับอะไรที่เกี่ยวกับตาแต่ว่ามันน่ากลัวที่เราคิดหรือเปล่าแล้วเรามีพฤติกรรมเสี่ยงหรือเปล่าแล้วมันเป็นขึ้นมาแล้วมันเกิดผลก็ทบอะไรกับเราอย่างไงบ้าง๋ยวนี้ได้คุยกันทั้งหมดนะครับกับนายแพทย์ทีรวีหงโยกครับจากสุพทย์สาขากระจกตาและการผ่าตัดแก้ไขสายตานะครับ สสวัสดีครับผมบให,ให้คุณหมอเล่าให้ฟังก่อนเลยถึงเรื่องของวุ้นในตามันอยู่ตรงไหนเลยครัอพอฟังดูเป็นวุ้นมันฟังดูน่าก,กลัวจังเลยเหมือนหังวัวปลาทองบางคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะฮะว่า<ม>เอ๊ะวุ้นในตามันมีในตาเรามีวุ้นด้วยหรอรอะไรเงี้ยนะครับ ติลูกตาเราก็จะถ้าดูภาพตัดขวางประมาณนี้นะฮะมันจะมีกระจกตากับเลนส์ตารวมแสงไปโฟกัสที่จอประตาเหมือนเลนส์กล้องกับฟล์มกล้องนะครับแต่ข้างในเนี้ยก็ไม่ใช่อากาศนะไม่ใช่น้ำอันนี้มันจะเป็นเหมือนให้เหมือนเจลลี่นะฮะแต่ไทยเราก็เลยเรียกว่าวุ้นในตานะครับตอนเราเกิดมาตอนเด็กๆเนี้ยก็จะเป็นวุ้นใสๆเนียนๆทั่วๆนะครับเ้ยนแต่ว่าเวลาเราอายุมากขึ้นนะฮะหรือว่า มีคำแชร์อะอย่างเียก็จะเกิดความเสื่อมเกิดขึ้นบางส่วนของวุ้นเนี่ยก็จะเหลวขึ้นกลายเป็นน้ําขึ้นมานะครับแล้วก็ทําให้บางส่วนเนี่ยก็เลยจะจับกันเป็นจุดๆเป็นตะกอนนะฮะเป็นเส้นเป็นวงอะไรให้เห็น้นได้ครับครับนั่นคือความเสื่อมเป็นความเสื่อมครับนะก็เหมือนอาจจะทุกอย่างในชีวิตเรานะก็จะมีความเสื่อมเปลี่ยนแปลงไปวุ้นตาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแต่มันอยู่ข้างในแล้วมันก็ไม่เห็นเป็นไรนะับมันจะจับเป็นอะไรก็ไม่เป็นไรหรือว่ามันมีผลต่อการมองเห็นยังไงคคนไข้เนี่ยก็จะ เวลาเริ่มมีความเสื่อมในวนตาเกิดขึ้นถ้าเกิดเขาสังเกตหใหม่ก็จะเห็นบางคนจะรู้สึกเหมือนลำคาใหม่ในกรทีว่าเวลามองเวลาท้องฟ้านะฮะหรือว่ามองวัสดุที่เป็นขาวๆแสงสว่างสว่างเนี่ยเห็นเป็นจุดดำๆอ๋อขนาดมันขึ้นมาเลยลอยๆไปมาหรือเป็นเส้นอะไรเงี้ยนะครับครับแล้วบางคนก็จะบอกเอ๊ะเหมือนแมงวันเหมือนอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยปดปัดก็ไม่มีนะ,นะมองแางไหนก็จะลอยตามไปด้วยอะไรประมาณนี้ครับใครจะรู้สึกว่ามันลำคาบน,นะบแล้วก็ ที่สําคัญมันคือบางคนเนี่ยที่พอมันเสื่อมระดับหนึ่งเนี่ยมันจะวุ้นตามันจะร่อนในจอตานะมันเคยอยู่ติดกันอันไหนคือจอตาไหมครับจ้าตาคือแผ่นเหลืองๆเนี่ยครับมันแผ่นฟิล์มก็แผ่นรับแสงฟิล์มรับแสงครับพอมันแยกออกจากกันปั๊บเนี่ยบางครั้งเกิดการดึงรั้งที่จอตานะฮะเจอบ้างแต่คือที่เจอทำให้จอตาเนี่ยฉีกขาดอ้ือใช่ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ที่ต้องต้องฟังดูเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวนะครับถ้างั้นเราจะย้อนกลับมาคุยกันถึงเรื่องของ สาเหตุที่ทําให้มันเสื่อมนอกเหนือจากความเสื่อมไปตามสภาพการและเวลาและสังสานสงสารอะไรวัฏสงสารของโลกอะไรแบบนี้ <c oughs> คือเป็นไปตามการเวลาที่เราแก่กันเองอะไรแบบนี้นะมะันมีสาเหตุอะไรไหมครับคุณหมอมีการศึกษานะครับก็เพราะว่าถ้าคนอายุเยอะเลยคือส่วนใหญ่เป็นความเสื่อมจากอายุนะค,คนที่อายุ 60- 70เนี่ยกีทั้หกสิ็เนเนี่ยก็จะมีวุ้นในตาเสื่อมนะถ้าเราไปตรวจ ในตาดูจริงๆครับคนที่อยู่น้นอยๆก็มีโอกาสเป็นได้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะคนที่มีภาวะส,สายตาสั้นนะครับหุ่นตาก็จะเสื่อมเร็วกว่าคนอื่นเล็กน่อยนะครับคนที่รับอุบัติเหตุทางตามีอะไรมันกระแทกตานะครับก็จะเสื่อมเร็วขึ้นนะครับอันที่3คือการได้รับการประจาับ ข้างในตานะครับอย่างเช่นทาการผ่าตัดต้อกระจกอะไรเงี้ยน,นะครับก็อาจจะมีความเสี่ยงเร็วกว่าคนอื่นก็ได้ครับ,ค,รบคุณหมอครับเมื่อสักครู่ได้ยินคุณหมอพูดถึงเรื่องของคนที่สายตาสั้นว่าบอกว่ามันก็อาจจะมีความเสี่ยงเพิม่มขึ้นมันยังไงครับเผื่อใครที่สายตาสั้นดูอยู่จะได้รู้สึกร,ร,ระมัดระวังเป็นพิเศษคนที่สายตาสั้นนี่ก็คือเวลาลูกตาเขาสร้างมาเนี่ยเขาจะสร้างมาความโค้งกระจกตาความยาวลูกตานไม่แมชกันนะพูดง่ายๆคือด้านหลังเนี่ยจะดูเหมือนยาวกว่าคนปกติหน่อยเพราะฉนั้นจอมสัต จะค่อยๆเรียกว่าบางของคนอ,อื่นก็หน่อยนะครับลุณตาก็เสริมง,ง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือมีโอกาสที่จอาตาเนี่ยจะมีการฉีกขาดหลุดลอกได้ง่ายกว่าคนที่สายตาปกตินะครับ,รบแล้วก็แนะนานะโดยถ้ามีอาการหรือถ้าไม่มีอาการเนี่ยถ้าเกิดสั้นอาจจะเยอะหน่อยนะเกิน400ขึ้นไปอนะไรเงี้ยอาจจะต้องเช็คจอตาดูเป็นระยะนะครับ,รบเขียนม้านตาดูอาจจะทุกสองสามปีนะครับก็บถ้ามีปัญหาอะไรก็จะได้ป้องกันไว้ก่อนดีครับ แต่ถ้าโดยรวมวิธีการรักษาอะไรต่างๆเหมือนกันครับแล้วเรื่องของการใช้สายตาทั่วไปมีผลไหมครับอย่างเช่นนอนดูทีวีไฟแทนที่อ่านหนังสือจะมาจากซ้ายเป็นทั้งขวาใกล้เกินไปไกลเกินไป,ไน,ไป,ไน,ไปนานเกินไปสว่างไปมืดไปอะไรแบบนี้นครับกิจกรรมพวกนั้นเนี่ยนะฮะไม่ได้ทําให้เกิดปัญหากับว้นในตาหรือจอตาโดยตรงนะครับแต่ว่าถ้าเกิด ลักษณะไม่เหมาะสมนี่ก็หนึ่งก็คือมันจะล้าตาได้ง่ายนะครับตาข่าต้องเพ่งเยอะหน่อยนะครับตาจะมีปัญหาเรื่องตาแห้งนะจะไม่เกี่ยวกับพื้นตาเสื่อมครับเพราะฉะนั้นสาเหตุหลักๆก็มีเท่านั้นเลยไม่ไม่ค่อยเกี่ยวกับพฤติกรรมเท่าไหร่นะเท่าที่ฟังไม่ค่อยเกี่ยวกับพฤติกรรมครับยกเว้นอุบัติเหตุครับก็นะครับกิจกรรมที่เราทำบางทีเล่นกีฬาอะไรเงี้ยนะอ๋อาอาจจะกระแทกใช่ครับกีฬาที่มีวัตถุลูกเล็กๆวิ่งเร็วนะ แบมินตันเทนนิสสปอร์ตอลไรพวกนี้นั้นก็จะมีปัญหาหมถึงว่ามีความเสี่ยงเรื่องบาดเจ็บต่างๆเยอะขึ้นครับผมแล้วหลังจากที่เราทราบสาเหตุกันแล้วผลของมันแหละฮะมันทําให้เกิดอะไรขึ้นอีกทีึ่งแบบชัดๆหรือว่ามัน,ม,นมันสร้างความเจ็บปวดไหมหรือว่ามันเป็นแค่เห็นเป็นแค่จุดปุ๊บวัปุ๊บบเท่านั้นครับนใหญ่คนไข้พอแรกๆก็เห็นเป็นจุดๆลอยๆก่อนนะครับ สักพักหนึ่งพอส่วนที่เหลวเป็นน้ำเนี่ยมันเข้าไปซาะแยกระหว่างตัวมันกับผนังกับจอตานะครับก็จะมีการแยกของบุ้นตากับจอตาจระจวะนี้นะครับมันเคยอยู่ติดกันมาตลอดชีวิตนะพอถึงวันหนึ่งมันต้องท่าออกจากกันนะครับบางจุดเนี่ยมันไม่ยอมนะครับก็จะมีการดึงรั้งนะแรงเกิไปดึงที่จอกชายครับโดยเฉพาะตรงขั้วประสาตาตรงเส้นเลือดหรือว่าตะกบขอบของจอตาทีพอมันดึงรั้งเนี่ย ในตาเนี่ยเวลามีอะไรไปดึงจอตาเนี่ยเขาไม่เจ็บนะฮะเพราเป็นเซลล์รับแสงนะ้วาจะเห็นคนไข้จะรู้สึกเห็นมันมีไฟแวบเหมือนฟ้าแลบแต่ไม่ได้เจ็บใช่ไหมไม่เจ็บมันจะเป็นภาพเหมือนมีแสงจอตาเนี่ยก็ไม่เจ็บแต่ว่ามันจะใช่เขาเป็นตัวรับแสงก็จะมีคนขจะเห็นเหมือนไฟแวบขึ้นมานะเหมือนถ่ายรูปอะไรเงี้ยบางคนบอกเหมือนฟ้าแลบอะไรเงี้ยคุณจะเห็นชัดเวลาที่หลับตานะครับหรืออยู่ในห้องมืดเนี่ยจะมีมีไฟแวบขึ้นมาเองนะแสดงว่าจอตานี้มีการดึงรั้งละ คือไม่ได้เป็นตลอดเวลานะครับจะเป็น, <Yeah. S 2> ปนบางจังหวะเดยเพราะถ้ามีการเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยนะครับ <Yeah. S 2> แล้วทีนี้พอมันดึงรั้งในบางคนซึ่งมันไม่ยอมพลาดจากกันจริงๆแล้วก็ดึงแรงมากเนี่ยก็จะดึงจอตาฉีกขาดได้นะครับ mm. ซึ่งอันนี้อันตรายนะครับก็ถ้าเกิดปล่อยจอตาที่มันมีรูฉีกขาดน่ไว้เน้น้ำในตาก็จะเข้าไปซอ mm. กท mm. ต่มไม่มีจอตาหลุดรอกซ, <Yeah. S 2> ซึ่งก็ต้องผ่าตัดใหญ่นะ mm. ไม่งั้นกนารมองเห็นก็จะก็จะแย่ลงนะหรือไม่เห็นได้นะครับแต่างนี้ถ้าเกิดเรา มาตรวจตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มถ้าเกิดเริ่มเห็นว่ามีรอยฉีกขาดเนี่ยเราเลเซอร์ล้อมๆเข้าไว้นะเหมือนไปปะกขาไว้รอบๆเนี่ยน้ำว่าจะเข้าไปซอะไม่ได้นะครับก็จะสามารถป้องกันจอประสาทตาดุดลอกได้เป็นส่วนใหญ่ครับครับผมครับซึ่งอาการทั่วไปที่คุณหมอบอกอย่างเงี้ยฮะเราจะสังเกตตัวเราเองได้ไหมคืออย่างเช่นแบบอยู่ดีก็แวบๆหรือเห็นจุด ดำๆอย่างที่คุณหมอบอกถ้าเห็นอาการแบบนี้เนี่ยนี่เป็นสิ่งที่เราต้องสังเกตตัวเองใช่ครับคุณแพ์ต้องสังเกตตัวเองครับบางคนถ้าเกิดไม่สังเกตเลยมาอีกทีก็คืออาจจะเป็นในระยะที่เป็นจอตาลุดลอบแล้วนะครับงนั้นก็รักษาจะยากขึ้นนะฮะแล้วก็ต้องต้องใช้การผ่าตัดครับแต่ถ้าเกิดเราเห็นจุดดำดำลอยไปมานะครับเห็นแสงแวบๆเหมือนฟ้าแลบนะฮะแนะนําให้มาตรวจครับขั้นตอนในการรักษามันมันมีขั้นตอนยังไงบ้างครับวันที่มาตรวจตานะครับ หมอก็จะหยอดยาแขม่านตาด้วยความที่มันอยู่ข้างหลังนะฮะนะม่านตาเราเล็กๆก็จะเห็นไม่ทั่วใช่ไหมต้องหยอดยาแขม่านตาก่อนนะค,ะครับมันก็เต็มตัวมานิดนึงหลังหยอดมันจะผ้าๆหน่อยนะ,ะมองใกล้ไม่ชัดขับรถอาจจะไม่สะดวกนะฮะกช่วงสองสามชั่วโมงแล้วฉั้นให้คนพามาด้วยนะหรือว่าแท็กซี่มานะครับมันจะหยอดยาแขม่านตาเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะม่านตาแขดีหมอก็จะตรวจจอประสาทตาอย่างละเอียดนะครับถ้ามีจอประสาทตาเนี่ยมีปัญหามีฉีกขาดอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับ วนใหญ่ก็จะไม่มีนะฮะแต่ว่าคนที่วุ้นตามันเสื่อมแล้วร่อนใหม่ๆเนี่ยนะครับการศึกษาพบว่าอาจจะเกือบ20%นะฮะจะมีรอยฉีกขาดได้ก็แต่80%ก็จะไม่มีนะแต่20%ถ้ามีเล้วก็ถ้าเราเห็นเราก็อาจจะแนะนําให้เลเซอร์ป้องกันไม่ให้จอตามันหลุดรอดนะครับก็ป้องกันได้95%อืมก็คือเท่านี้เลยต้องมียาไปทานต้องมีอะไรยังไงไหมหรือว่าทําเท่านั้นก็เสร็จสิ้นแล้วส่วนใหญ่ส่วนใหญ่กินยาอะไรก็ก็ไม่ช่วยนะ เราอยากจะเป็นความเสื่อมนะฮะคืออยากจะหนุ่มขึ้นเด็กขึ้นมันก็ครับถ้ามียายงั้นเลยมันก็จะเป็นการรักษาตามอาการอ่าครับก็หลักๆคือสังเกตว่าต้องเฝ้าดูเรื่องจอตานะครับว่าจอตามันไม่มีปัญหาใช่ครับถ้าจอตาไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับคนไข้ก็จะรู้สึกว่ามันลำคาหน่อยๆซึ่งถ้าพักหนึ่งก็จะค่อยๆชินไปนะครับในอนาคตนะฮะตอนนี้มันก็มีการใช้ยาซึ่งไป เหมือนแค่แย่อยบุ้นตาทำให้มันตะกอนมันตกมางล่างหน่อยนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในขั้นทดลองนะครับ,รบแล้วก็ในต่างประเทศบางทีมีการผ่ตาตัดบุ้นตาเพื่อเพื่อเริมุกเขาเรยะหมอตาจะเรียกว่าโฟลตเตอร์นะจุดที่จะลอยเนี่ยเริมุกโฟลตเตอร์ออกคนไข้จะไม่ต้องลำพานแต่ว่าช่งางเขาเรียกว่าประโยชน์กับความเสี่ยงเนี่ยโดยส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะยังไม่คุ้มครับผมเพราะว่ามันถ้าเป็นจุดลอยเฉยนะฮะคงยงคงไม่แนะนําให้ผ่าตัดเลยจะเว้นถ้าจอตาหลุดลอกอะไรเงี้ยครับมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้อง เจอแน่ๆในวันใดวันหนึ่งไหมฮะหรือว่าไม่บางคนก็ไม่เสื่อมถึงกันไม,ไม่ไม่มีตรงนี้ก็ตีหกสิบเปอร์เซ็นต์คนที่อายุหกสิบก็จะมีอะไรประมาณนี้ครับแต่นะันนั้นก็ไม่ถึงในทุกคนแต่ก็เจอได้บ่อยครับ,รบแพราะว่าคนถ้าเกิดสังเกตตัวเองนะสังเกต,ตวาการบางเห็นเนี่ยก็บางคนก็จะมาตั้งแต่อายุไม่เยอะแล้วถ้ามันเสื่อมแล้วมันเสื่อมเสื่อมเสื่อมแล้วมันก็เสื่อมเสื่อมเสื่อมแล้วมันก็เสื่อมไปอีกที่สุดของที่สุดมันจะเกิดอะไรขึ้นฮจังหวะที่เขาล่อนตัวมาในจอตาเนี่ย พลาดจากการโดยโดยดีนะฮะไม่เะเลาะกันไม่ได้มีการดึงล้างจอตาฉีกขาดเพราเขาล่อนสุดเนี่ยแรงดึงก็จะหมดจะไม่มีแรงดึงไปดึงที่จอตาละก็จะความเสี่ยงเรื่องจอตาฉีกขาดอีกรอบก็เนี่ยก็จะน้อยลงเยอะนะครับความเสี่ยงจะเยอะสุดช่วงที่เขาร่อนใหม่ๆตอนที่เขาเริ่มจะพลาดจากกันซึ่งถ้าหากว่ามันหลุดออกจากกาันไม่มีการดึงกันเราก็จะยังมองเห็นได้ตามปกติเหมือนเดิมครับถ้าจอตาไม่มีฉีกขาดอะไรนะครับก็เห็นเป็นปกตนะิแต่ว่าจุดล,ยลอยๆเนี่ยบางทีก็จะ รู้สึกลำคาญนิดหน่อยได้แต่ถ้าเกิดมันไม่มากขึ้นนะบางอ่คนไข้ก็มันโอเคครับผมนะฮะก็ฟังดูน่ากลัวน้อยกว่าที่คิดนะครับเพราะฉะนั้นให้คุณหมอได้ฝากสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับวิธีการทํายังไงในการลดความเสี่ยงโดยโดยภาพรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการที่จะเจอวุ้นของตาเสื่อมหรือไม่แต่โดยรวมกับสายตาของเราอีกสักทีนึงครับก็สําหรับภาวะวุ้นในตาเสื่อมนะฮะ ก็ถ้าเกิดทํากิจกรรมซึ่งคิดว่าจะมีความเสี่ยงกับตาเนี่ยแนะนําให้ใส่แว่นป้องกันนะครับหรือว่าเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกเลนส์ที่ดีก็เป็นเลนส์โพลิคาร์บอเนตเป็นเลนส์เหนียวหน่อยนะครับกิจกรรมที่เสี่ยงตอกตะปูอ็อกเหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเล่นกีฬานะครับนักกีฬาก็เห็นใส่กันเยอะขึ้นนะครับอันนี้ก็ป้ปองกันบาดแผลทางตาได้ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งก็ป้องกันได้หลายอย่างนะทำให้ในสองไปข้างนอกก็ใส่แว่นกันแดดนิดนึงนครับ แ,แสง UV ก็ทำให้ความเสื่อมนีเกิดขึ้นเร็วขึ้นไม่ว่าจะเป็นตรงผิวกระจกตานะฮะเป็นต้อเนื้อต้อลมต้อกระจกแล้วรวมทั้งข้างหลังที่อาจจะเสื่อมได้ด้วยนะครับจากแสง UV นะครับถ้ามีอาการจุดดำดำลอยไปมานะครับเวลามองท้องฟ้านะครับหรือว่ามีแสงแวบบ๊บๆเหมือนฟ้าลับเวลาอยู่ในห้องมือดอะไรเงี้ยนะครับแนะนําให้มาพบจักษุแพทย์นะครับเพื่อรับการตรวจอี่เหมาะสมนะครับเพราะถ้าเราเห็น ปัญหาแต่เริ่มต้นเนี่ยเราป้องกันไว้ไม่ให้มันลุกลามมันปลาย,ยก็จะได้ผลดีวกว่าครับครับผมนะครับได้รู้ได้เข้าใจกันไปนะครับอย่าประมาทก,กันนะครับเพราะว่ามันอยู่แค่ตรง หัวมุมถนนใกล้ๆบ้านเรานี่เองนะครับ kind อ of ีกไม่นานอาจจะมีโอกาสได้เจอกับมันอย่างที่คุณหมอบอก60%ของคนอายุ60มีสิทธิ์ที่จะเป็นได้นะครับก็โดยรวมดูแลตัวเองเอาไว้ให้ดีก่อนกันละกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับนายแพทย์ธีรวีหงยกนะครับจากสุขแพทย์สาขากระจกตาและการผ่าตัดแก้ไขสายตานะครับสำหรับข้อมูลดีๆด้วยนะครับขอบคุณคครับขอบคุณครับหรือช่วงหน้าครับ Health Tips นะครับมีเรื่องของอาหารที่ช่วยบำรุงสายตาอย่าพลาดนะครับ จากนี้พอรู้เห็นแล้วจะได้ตั้งอกตั้งใจทานหรือถ้าหากว่าเป็นคนที่ปกติไม่ชอบก็ได้ตั้งใจฝืนสักนิดหนึ่งพอรู้ว่ามันเป็นประโยชน์ต่อดวงตาเป็นที่รักของเรานะครับอาหารอะไรเป็นประโยชน์ต่อสายตาต่อดวงตาของเราไปดูกันเลยครับ มาถึงช่วง Hell Tips นะครับมีเรื่องดีๆที่เป็นสาระประโยชน์นะครับที่เราไม่ควรมองข้ามกันเกี่ยวกับเรื่องของสายตาม,มาฝากกันอีกแล้วครับเมื่อสักครู่เราได้ทราบถึงสาเหตุที่ทําให้สายตาของเราเสียหรือเสื่อมสภาพกันไปโดยที่เราไม่รู้ตัวอีอกแล้วนะฮะทุกวันนี้นะครับเราก็ทานอาหารกันแบบที่เราเชื่อว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายในรูปแบบนั้นรูปแบบนี้แบบที่ได้ยินมาอมพรักจําสารพัดกันมานะครับบางอย่างมันเป็นประโยชน์กับดวงตามากกว่าบางอย่างแต่ว่าไอ้บางอย่างที่ว่านี่คืออะไรบ้าง จากนี้พอรู้เห็นแล้วจะได้ตั้งอกตั้งใจทานหรือถ้าหากว่าเป็นคนที่ปกติไม่ชอบก็ได้ตั้งใจฝืนสักนิดหนึ่งพอรู้ว่ามันเป็นประโยชน์ต่อดวงตาเป็นที่รักของเรานะครับอาหารอะไรเป็นประโยชน์ต่อสายตาต่อดวงตาของเราไปดูกันเลยครับจากการวิจัยของแพทย์ในสหรัฐอเมริกาและหลายประเทศนะครับเขาพบนะฮะว่าการรับประทานอาหารเสริมที่มีสารอาหารเหล่านี้จะสามารถช่วยบำรุงสายตาได้นะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น มาตั้งใจฟังกันเลยจดก็ได้ไม่ว่ากันครับสารอาหารแรกเลยคือวิตามิน A เพราะว่าเป็นสารที่ช่วยในการทำงานของจอประสาทตาและมีบทบาทสำคัญในการมองเห็นเวลากลางคืนครับซึ่งจะพบมากในผักจำพวกชะอมขะนะยอดกระถินตำลึงผักโขมฟักทองนั่นเองนะครับ ต่อมาคือสารอาหารจพวกวิตามิน B มากันให้ครบเลยนะฮะทั้ง B1 และก็ B12 นี่แะครับ2ตัวนี้เป็นพระเอกเลยที่จะมีบนปาาในการชะลอก,การเกิดต้อกระจกได้นะครับโดยเฉพาะแหล่งที่มีวิตามินมากก็คือตับไข่เนื้อสัตว์แล้วก็นมสดนะครับ ต่อที่4ฮนะวิตามิน C เป็นที่รู้จักกันดีของการชะลอความแก่ชราของร่างกายด้วยคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระหรือที่เรียกว่าแอนตี้ออกซิแดนต์นะครับนอกจากนี้ยังช่วยชะลอการเกิดต้อกระจกได้ด้วยฮนะผละไม้ที่มีวิตามิน C มากก็อย่างเช่นฝรั่งส้มสับปะรดมะขามป้อมนะครับส่วนผักก็ได้แก่ดอกกะหลำ่ำนะครับบล็อกครี่นั่นเองนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีวิตามินอ e ีครับซึ่งก็น,นับว่าเป็นวิตามินตัวหนึ่งนะครับที่มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่ในเซลล์นะครับโดยเฉพาะเซลล์รับแสงที่จอประสาทตามีบทบาทช่วยชะลอการเกิดต้อกระจกเช่นเดียวกันนะครับพบได้ในน้ำมันธัญพืชน้ำมันดอกคำฝอยข้าวโพดแล้วก็ถั่วเหลืองนะครับ และสุดท้ายคือเบต้าแคโรทีนครับชื่อนี้ได้ยินบ่อยนะฮะเพราะมีบทบาทในการตั้งอนุมูลอิสระและก็ช่วยในการมองเห็นกลางคืนครับพบมากในผักผลไม้ที่มีสีเหลืองส้มอย่างเช่นแครอทมะละกอข้าวโพดอ่อนหน่อไม้ฝรั่งผักบุ้งนั่นเองนะครับอาหารทั้งหมดนี้รวนแล้วแต่เป็นประโยชน์ต่อด,ดวงตาของเราทั้งนั้นเลย ยังไงก็พยายามหมั่นรับประทานมากเป็นพิเศษสักนิดหนึ่งนะครับจะได้มีดูงตาที่สดใสแข็งแรงอยู่เป็นอันมากครับถึงแม้นะครับว่าปัจจุบันเราจะมีตัวช่วยเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยาการทางการแพทย์เทคโนโลยีเครื่องมือแพทย์สารพัดเลยความรู้ต่างๆก็เพิ่มปูนมามากมายแต่ไปหมดนะครับ เกี่ยวกับโครงการดูแลรักษาสุขภาพแต่ผมว่าหนทางที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งก็คือการรักษาสิ่งที่เรามีที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยครับให้มันเสื่อมช้าที่สุดแล้วก็น้อยที่สุดน่าจะเป็นทางที่ดีเพราะฉะนั้นวันนี้เราทราบแล้วนะครับสาเหตุไหนที่เราสามารถจะหลีกเลี่ยงได้ที่มันเป็นผลทําให้ดวงตาเรามีปัญหาหรือว่าเสื่อมก่อนช่วงเวลาอันควรก็ควรจะปรับแล้วก็เปลี่ยนกันซะนะครับเอาข้อมูลดีๆแบบนี้มาฝากกันเสมอนะครับในดอร์เวริตี โรงพยาบาลวิภาวดีและถ้าหากว่าอยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับหรือกําลังเผชิญหน้ากับปัญหาอะไรหรือไม่แน่ใจว่าที่เข้าใจที่ทําอยู่นั้นถูกหรือผิดบอกและถามเข้ามาได้นะครับผ่านทางแฟนเพจของรายการของเราเดี๋ยวเราหาแพทย์ผู้ชีช่ยวชาญมาพร้อมกับคําตอบให้แน่นอนนะครับวันนี้เวลาหมดลงอีกแล้วนะครับต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับปตทพลังที่ยังยืน PTT Global Chemical โรงพยาบาลวิภาวดีนะครับและเรือสำราญเทพยาครูสด้วยวันนี้ลาไปแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ